เธอต้องสร้างบ้านให้กับพวกเราแล้วล่ะ
แล้วถ้าพวกเราชอบมัน พวกเธอถึงจะออกไปได้นะจ๊ะ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
พวกเธอจะต้องสร้างบ้านกันก่อน
แล้วแบบนี้ฉันจะออกไปได้ยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยวเธอก็ได้ออกมาแล้วล่ะ
ก็ถ้าเธอทำสำเร็จไง
อยู่เดี๋ยวนี้เลย
พวกเราจะต้องสอนบทเรียนให้เธอหน่อยแล้ว
โอ้ยตายแล้วนี่มันชุดอะไรกันเนี่ย
จริงๆแล้วฉันก็ชอบมันเหมือนกันนะ
เธอเหมือนกับเค้กในงานแต่งงานเลยล่ะ
ขอบคุณนะแซม ฉันชอบเค้กแบบนั้นมากเลยล่ะ
นี่มันไม่ใช่คำชมหรอกนะ
พวกเธอมีเวลาอีกไม่มากนะจ๊ะ
ถ้าฉันเป็นพวกเธอเนี่ย ฉันจะต้องรีบหน่อยแล้วล่ะ
นี่แหละสิ่งที่พวกเราต้องการน่ะ ยังไงฉันก็ต้องชนะอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีโบด้วยนะ
เดี๋ยวฉันไปหามาเผื่อให้นะ
ฉันจะต้องชนะแน่นอน โอเคงั้นก็ได้
เธอนี่มันจริงๆเลยอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แซม เธอทำหรือเปล่านะ ฉันจะทำยังไงดีนะ
เดี๋ยวพวกเราต้องมาหาพี่กันหน่อยแล้ว
เจ๋งไปเลยล่ะ
แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
เดี๋ยวฉันช่วยเอง
โอ้ โอ้ยระวังหน่อยสิ นี่มัน
ตามด้วยเบอร์รี่ก็ perfect แล้วล่ะ
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย นี่มันน่าเบื่อมากเลยล่ะ
มามาเดี๋ยวฉันช่วยนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าความโมโห มันน่ารักจะตาย
ทำหลังคาได้เลยนะ
ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องใช้ ใช่แล้ว
ฉันว่ามันจะขาดอะไรไปอย่างนะ
โอ้จริงด้วย พวกเราจะต้องใช้ ว้าว สตรอเบอรี่
Oh.
นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ
อร่อยสุดๆเลยล่ะ หวังว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาฉันเร็วๆนะ
ระวังสิ่งที่เธอขอไว้หน่อยล่ะ
อะไรกันเนี่ย ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องแบบนี้หรอกนะ โอเค แล้วฉันจะเอาไปทำอะไรดีนะ
เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ
Wow.
มันจะต้องมีอะไรที่น่ากลัวกว่านี้หน่อยนะโอ๊ยตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะ มันไม่ใช่ของจริงหรอก
จริงๆแล้วมันก็น่ารักเหมือนกันนะ
ตอนนี้มันน่ากลัวขึ้นเยอะเลยอะ
ฉันยังไม่มีไอเดียเลยล่ะ ยายพวกขี้แพ้
เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วนะจ๊ะ
เร็วเข้าไม่งั้นเธอต้องติดอยู่ในนี้แน่นอน
อะไรนะอะไรกันเนี่ย นี่มันจะต้อง work แน่เลย
ล้อกันเล่นหรือเปล่าอะแล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีนะ
ใจเย็นๆใช้สมองหน่อยสิ
ทุกคนคะช่วยกันกดไลค์เพื่อเพิ่มเวลาให้พวกเราหน่อยนะ
มันไม่เห็นจะ work เลยล่ะ
ทุกคนมาช่วยสาวๆกันหน่อยนะ
ไม่นะอย่าช่วยเขานะ
ได้โปรดช่วยพวกเราเถอะนะ
ขอบคุณมากเลยนะทุกคน
ตอนนี้ไปทำงานกันต่อดีกว่า
ถึงเวลามาทำมันกันแล้ว
นี่แหละเตียงของเธอ
มันจะต้องดูเหมือนก้อนเมฆด้วยนะ
ตอนนี้พวกเราไปหาอะไรมาตกแต่งกันหน่อยดีกว่า ฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วอ่ะฉันก็อยากได้เตียงเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรหรอก เธออยากจะให้ฉันนอนบนพื้นแข็งๆแบบนี้น่ะเหรอ
เธอไม่เป็นไรหรอกนะ
เธอพูดว่าไงนะ
โอเคก็ได้ก็ได้ งั้นฉันขอยืมหน่อยก็แล้วกันนะ แบบนี้แหละ
ฉันชอบมันมากเลย
โอ้โอ้
แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนคะใครเป็นคนทำลายเตียงของฉันเหรอบอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ
ตอนนี้พวกเราก็มีที่สำหรับหมอนพวกนี้แล้วนะ
นี่แหละเวทมนต์ของพวกเรา แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
นี่มันนุ่มมากเลยเยี่ยมเลยอะ
พวกเราจะต้องมีแสงไฟแบบนี้ด้วย โอ้มันดูดีขึ้นเยอะเลยอะ
ฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วก็หิวแล้วนะ
Wow.
ฉันจะต้องไปพักหน่อยแล้วล่ะ
ฉันชอบชายหาดมากเลย
มันก็คุ้มค่าแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาทำชามใส่น้ำแล้วก็อาหารให้พวกเขาหน่อยแล้ว
อืมอร่อยมากเลย
ไม่ได้เรื่องเลยล่ะนี่อย่าขี้แพ้ฉันก็ทำได้เหมือนกันนะ
ไหนช่วยโชว์ให้ฉันดูหน่อยสิ
ฉันเริ่มจะหิวแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย
เธอก็สมควรโดนแล้วล่ะ
โอเคมาลองกันเลยดีกว่าฉันอยากไปเที่ยวมากเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉันชอบปีนเขามากเลยล่ะ
ใช่เจ๋งที่สุดเลยล่ะเจ๋งกว่าของเธออีกนะ
เฮ้ย
โอ้แล้วอาหารของฉันอยู่ไหนน่ะไม่มีใครอยากทำงานเลยเหรอ นี่ระวังหน่อยสิ
ฉันว่าเธอน่าจะพูดดีๆหน่อยนะ เธอโอเคหรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยล่ะ
แต่ว่า
รีบไปเลยนะมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะเธอทำถูกแล้วล่ะ
เธอนี่น่ารำคาญชะมัดแต่ฉันว่าเธอน่าจะขอโทษเธอหน่อยนะ
ก็ได้ก็ได้
จริงเหรอ
ก็ใช่นะสิ นี่ของเธอนะ
นี่เธอขอโทษฉันงั้นเหรอ
พวกเราข้ามเรื่องนี้ไปเลยได้ไหมนะ
ถ้าเธออยากได้อะไรก็บอกฉันได้เลยนะ ของหวานแบบนี้มันไม่ดีต่อฟันหรอกนะแต่ฉันจะต้องเอามันมาทำของเล่นหน่อยแล้ว
นี่ของฉันหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะเพื่อนรัก นี่ลูกบอลของนายนะอยากได้เพิ่มอีกไหม ลูกบอลของพวกเราพร้อมแล้วล่ะ
ฉันชอบพวกมันมากเลย
ตอนนี้พวกเรามาผูกโบกันหน่อยดีกว่าน่ารักขึ้นเยอะเลยล่ะ แซมนี่มันเจ๋งมากเลยใช่ไหม
เออหวานมากเลยล่ะแบบนี้ฉันต้องป่วยแน่เลยล่ะ
เธอนี่มันจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวตอนนี้ฉันจะโชว์ให้เธอดูเองนะ
โอ้โหดร้ายมากเลยอะ
เจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ
นี่แหละหมอนของพวกเรา
เธอน่าจะลองดูนะจ๊ะ
แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
ฉันรู้แล้วล่ะ งั้นตอนนี้พวกเรามาโชว์ให้พวกเขาดูกันหน่อยดีไหม
ยังไงฉันก็เอาชนะเธอได้อยู่แล้วล่ะ
แล้วพวกเราจะได้เห็นดีกัน
เต็มที่ไปเลยนะ
เอ้วสีชมพูอย่างนั้นเหรอ
โอ้สีชมพูสีนี้มันดูดีสุดๆเลยล่ะ
เฮ้ยโอ้สีนี้ก็ดูดีอยู่นะ
เร็วเข้าอีกนานไหมเนี่ย
โอ้ยูนิคอร์นงั้นเหรอ
เธอไม่เข้าใจหรอกน้องหมาของฉันก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะ
ฉันชอบมันมากเลย
super dog กับซูเปอร์ยูนิคอร์นไงจ๊ะ
นั่นมันอะไรกันเนี่ย
ก็ผลงานชิ้นเอกไง
ยูนิคอร์นมันน่ารักมากเลยล่ะแต่มอเตอร์ไซค์มันดูไม่ได้เลยนะ
น้องแมวกับมอเตอร์ไซค์มันออกจะเจ๋ง
ฉันก็ว่างั้นแหละ
งั้นพวกเรามาจัดการมันกันเลยดีกว่านะ
ดูดีมากเลยล่ะ เป็นอะไรจ้าเจ้าตัวน้อย
ฉันก็อยากสนุกเหมือนกันนะ
ไม่มีปัญหา มาช่วยเขากันหน่อยดีกว่า
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนายก็รู้เองแหละ งั้นพวกเรามาติดมันกันเลยดีกว่านะ
แล้วพวกเราจะต้องทำอะไรต่ออ่ะ
เพิ่มสีเข้าไปหน่อย
นี่มันสดใสมากเลย
แล้วพวกเราก็จะต้องเจาะรูให้มันด้วย
อีกนานไหมเนี่ย
ใกล้จะเสร็จแล้วละจ้าที่รัก
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ เต็มที่ไปเลยล่ะ
นี่มันจะต้องอร่อยและสนุกมากแน่นอน
งั้นพวกเราไปทำบ้านกันต่อดีกว่า
ฉันมีความสุขมากเลย ขอบคุณมากเลยนะ
โอเค มาทำด้านในกันต่อเลยดีกว่านะ
ยังไงพวกเราก็ไม่ช่วยเธอหรอกนะ
สงสัยเธอจะต้องทำเองแล้วล่ะ โอเค ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว
ฉันก็เหมือนกัน ดูนี่สิจ๊ะ
เย้ น่ารักมากเลยอะ
ฉันชอบมันมากเลย
โอเค บ้านของฉันเจ๋งกว่าเยอะเลยล่ะ
คือฉันท่าทางเวลาจะหมดแล้วล่ะ นี่แหละบ้านของเจ้าหญิง
ถึงเวลาสำหรับราชินีแห่งความมืดมิดแล้ว
พวกเธอนี่เจ๋งจริงๆเลยนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะแต่พวกเธอทำได้แล้วนะ
ตอนนี้พวกเราจะต้องมาเลือกบ้านที่เจ๋งที่สุดกันแล้ว
ทุกคน บ้านของใครเจ๋งกว่ากันหรอโหวตกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง
ระวังหน่อยได้ไหมเนี่ย
สุดท้ายฉันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วล่ะ
เธอดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
สุดท้ายฉันก็ได้ไปสักที
ว่าไงครับหัวหน้า ที่ร้านก็เรียบร้อยดีนะครับ ขอบคุณที่ดูแลน้องหมาให้พวกเรานะ
แต่คุณพ่อคะ หนูจะเก็บเขาไว้อะค่ะ
คุณพ่ออย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวฉันจะต้องไปหาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วล่ะ
เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะ
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันก็กำลังถามผู้ติดตามของฉันว่าเขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบไหนกันน่ะ นี่มันไม่เหมาะกับที่นี่หรอกนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยล่ะ แน่จริงก็มาจับให้ได้สิ
ฉันว่าคราวนี้นายกับเบดดี้ทำเกินไปแล้วนะ
แล้วพวกเธอไม่ต้องมาที่นี่อีกล่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้ให้เอง มาจัดการที่เกิดเหตุกันดีกว่า
โอ้นี่มันจะต้องสนุกมากแน่นอน
อ่าฮะ นี่แหละเบาะแสของพวกเรา หลักฐานงั้นเหรอยังไงนายก็หนีฉันไม่พ้นหรอกนะ อ่าฮะดูเหมือนว่ามันจะนำฉันมาหาเธอนะจ๊ะฉันว่าอยู่แล้วเชียว
เยี่ยมไปเลยล่ะคุณนักสืบ
ฉันว่าจะต้องมีใครจูงจมูกเธอแน่เลยล่ะ โอ้ว้าวของหวานพวกนี้มันทำให้ฉันเริ่มเวียนหัวแล้วล่ะ
เธอพูดว่าของหวานงั้นเหรอ
แหมฉันว่าพวกเรารีบไปทำความสะอาดกันดีกว่านะ
โอเคได้สิ
เออ เดซี่
ฉันรอดแล้วล่ะ
ตอนนี้ฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะ นี่ไงนี่มันสบายขึ้นเยอะเลยล่ะ
ฉันจะต้องทำความสะอาดที่นี่จริงๆเหรอ
อุ๊ยตายแล้วนี่มันน่ารำคาญมากเลย
แล้วแบบนี้ฉันจะได้มีเตียงเป็นของตัวเองไหมอะนายบอกว่านายอยากได้หูฟังใช่ไหม
อืมใช่แล้วได้เลย
เฮ้ยมันก็ดูดีอยู่นะแต่ฉันว่าแบบนี้มันยังไม่ได้หรอก
มันจะต้องแบบนี้สิ
ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องมีวิธีอยู่แล้ว
ฉันขอลองหน่อยได้ไหมอะ นี่แหละป๊อปคอร์นยักษ์ของเดซี่ มันทั้งใหญ่และนุ่มมากเลยล่ะถึงเวลาสำหรับเตียงนอนของเดซี่แล้ว
ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยล่ะขอบคุณมากเลยนะโนอา ยินดีต้อนรับนะลูคัส โอ้เดี๋ยวฉันจะต้องเล่นตามน้ำหน่อยแล้ว
ท่าทางคนจะเยอะมากเลย
เป็นยังไงบ้างจ๊ะฉันควรโทรหาสัตวแพทย์ไหมอะ
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวฉันต้องไปพักผ่อนหน่อยแล้วเรียบร้อยอืม ใช่แล้วล่ะมันก็ออกมาดูดีอยู่นะแต่คงจะไม่มีคอนเสิร์ตแล้วล่ะ
ว้าวตอนนี้เจ๋งขึ้นเยอะเลยอะ
เธอสมควรได้คุกกี้อันใหญ่ๆแล้วล่ะ เธอคงไม่รู้หรอกนะว่ามันยากแค่ไหนนะ
อ๋อ
ตอนนี้พวกเราก็ได้มีแผ่นรองคุกกี้สวยๆแล้วล่ะ
อุ๊ยตายแล้ว นี่มันจะต้องดูดีกว่าเมนูอื่นๆแน่นอน
โอ้เดซี่เธอนี่มันน่ารักจริงๆเลยอะ เขาทำอะไรของเขาน่ะ
เฮ้อ อ๋อนี่มันไม่ได้เป็นแผนของฉันหรอกนะ
เพลงงั้นเหรอ ฉันว่านายรีบไปทำของเล่นน่าจะดีกว่านะ
ของเล่นกันเหรอ เยี่ยมไปเลยล่ะเดี๋ยวฉันจะทำของเล่นเจ๋งๆให้เธอเอง
โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราค่อยมาดูกันนะ
นี่ไงล่ะอีกไม่นานพวกเราก็จะได้เจอกับร็อกสตาร์ตัวจริงแล้ว
อืม มันก็ดูดีอยู่นะ
นี่มันของเล่นงั้นเหรอ
ของฉันเหรอเนี่ย
ใช่แล้วนี่มันเป็นโดนัทที่เจ๋งที่สุดเลยนะ ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะเจ้าตัวน้อยฉันมาแล้วล่ะ
โดนัท ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้วล่ะ ไม่ต้องมาขอคืนเลยนะ
เฮ้ไม่ต้องมาบุกรุกเลยล่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะโดนัทมันไม่มีน้ำตาลหรอกนะจ๊ะ
โอ้ฉันก็อยากกินขนมเหมือนกันนะ
ฉันก็เหมือนกัน ว่าแต่ทำไมมันนานแบบนี้เนี่ย ฉันก็เริ่มจะหิวแล้วนะ
นี่ฉันกำลังทำงานอยู่นะฉันรู้แล้วนี่มันต้องเป็นชามที่สวยมากแน่นอน เธอกินจากคลื่นแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะว่าไงจ๊ะเจ้าตัวน้อย
เฮ้ย มันก็ฟังดูเจ๋งดีนะ แล้วอาหารของฉันอยู่ไหนอะ
ฉันหมายถึงรอแป๊บหนึ่งนะ
วันนี้พวกเราจะได้กินไหมเนี่ย
เบลเซลงั้นเหรอเยี่ยมไปเลยล่ะมันจะต้องแบบนี้สิ เดซี่ดูนี่สิจ๊ะนี่มันจะต้องช่วยยกระดับอาหารของเธอได้แน่นอน
แล้วอาหารของฉันอยู่ไหนอะ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
ฉันหมายถึงนี่มันก็โอเคอยู่นะ
หิวแล้วเหรอจ๊ะ
ยังหรอกนะ
งั้นมากินอาหารกันดีกว่า
ขอบคุณนะ
เจ้าหญิงตัวน้อยนี่ของเธอนะจ๊ะ ส่วนนี่ของฉัน อืมฮ่า อ่า
มันก็เหมาะกับเธออยู่แล้วล่ะ
นี่มันดีกับทุกคนมากเลย ฉันหมายถึงในทางปฏิบัติน่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่ฝีมือเธอใช่ไหม
มันจะต้องเป็นฝีมือนายแน่เลย
เอ้ย อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะทำแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ทำไมพวกเธอไม่ยอมดูแลสัตว์เลี้ยงกันเลยอะ
เธอนี่มันจริงๆเลยนะ
ถึงเวลาแล้วล่ะ เดซี่ ห้ามกินขนมนะจ๊ะ โอเคทุกคน พอกันที พวกเธอเกือบจะทำร้ายสัตว์เลี้ยงของตัวเองแล้วนะ รีบจัดการเรื่องนี้ด่วนเลย
ลืมเรื่องนั้นไปเถอะ
ลืมเรื่องนั้นไปเถอะ
ถ้าพวกเธอไม่ทำ เดี๋ยวฉันจะโทรให้ทางการมาเอาตัวพวกเขาไปแล้วนะ นี่มันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
พอกันที เดซี่ เดี๋ยวฉันจะทำปลอกคอให้เธอเองนะ
ฉันหมายถึงฉันขอนี้ได้ไหมอ่ะ มาตกแต่งกันเลยดีกว่า แล้วอย่ากินมันเข้าไปอีกล่ะ ทาดา นี่แหละขนมสายรุ้งของพวกเรา ฉันชอบมันมากเลยล่ะ
งั้นก็ได้ พวกเราจะต้องมีปลอกคอสำหรับสายล็อกด้วยนะ อุ๊ปส์
มันคงจะใช้เวลานานมากเลยล่ะ
นี่มันอะไรที่ติดไปเลยอ่ะ
สุดท้ายก็เสร็จสักที ตอนนี้ก็กลับบ้านได้แล้วนะจ๊ะ ทุกคนคะอย่าลืมดูแลสัตว์เลี้ยงกันด้วยนะ
โอ้ นี่แหละหน้าปกอัลบั้มของฉัน
ถึงเวลาของนางแบบแล้วล่ะ
แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้อ สเก็ตบอร์ดงั้นเหรอ ฉันไม่ได้ใช้มันมาตั้งนานแล้วล่ะ อ้า โอ้ อืม อืม นี่แหละไอเดียสุดเจ๋งของฉัน
อ่าฮะ
นี่ไงล่ะ มันดูดีมีสไตล์ แถมยังยึดแน่นมากเลยนะ
เซอร์ไพรส์สุดๆเลยอะเธอก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ จริงด้วย ตอนนี้พวกเราก็มีที่ให้ไปรับเล็บของฉันที่ไหนอะ
ฮ่า นี่ของเธอนะจ๊ะ นี่แหละที่ลับเล็บของดีว่าตัวน้อย
นายขอฉันดูหน่อยสิ
เธอต้องลับเล็บด้วยเพลงร็อกแบบนี้ด้วยนะ
นี่มันเพราะกว่าเพลงของนายเยอะเลยอะ
เอิมขอบคุณมากเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะเจ้าหญิงตัวน้อยของฉันจะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ ขนมนี้อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่หรอกนะ นี่มันเครื่องประดับต่างหากแล้ว Trick or treat น่ารักมากเลยล่ะ มันก็ดูดีอยู่นะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ <laughs>
นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เธอคิดว่าของเธอเจ๋งนะหรือไงอ่ะฮ่า
ใช่แล้ว ทุกคน ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยล่ะ ยังไงฉันก็ไม่ยอมปล่อยพวกเขาไว้แบบนี้หรอกนะ ลูคัสช่วยฉันหน่อยสิ
เธอเอาอะไรมาอีกเนี่ย
ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน
ใช่ เจ๋งมากเลยล่ะ ฉันไม่ชอบน้องแมวหรอกนะ อิวนี่มันเหม็นมากเลย
เฮ้ยฉันไม่ชอบน้ำเลยอะแต่อย่างน้อยตอนนี้พวกเธอก็สะอาดขึ้นแล้วล่ะจ้า
ฉันไม่ค่อยชอบน้ำแบบนี้เลยอ่ะ นี่ผ้าเช็ดตัวของฉันงั้นเหรอ
อ๋อ งั้นเหรอ งั้นเอาคืนไปเลย
เจ้าพวกสกปรกพวกนี้ไม่ควรอยู่ในบ้านของพวกเราหรอกนะ
เดี๋ยวก่อนสิ แล้วไหนจะไปไหนกันน่ะ
อ้านี่มันจะกระจี้มากเลย ทำไมมันสูงแบบนี้เนี่ย โอ้ช่วยด้วย
ฉันคงทำแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
จับพวกเขาไปไว้ในกล่องดีกว่านะ
พวกเราจะต้องมีบ้านด้วยนะจ๊ะ ไม่อะอันนี้ก็ไม่ได้ พวกเราชอบดูการ์ตูนมากเลย
พวกเราชอบดูการ์ตูนมากเลย
ฉันก็ชอบเหมือนกันจ้า ฉันรู้แล้ว
Wow.
เธอจะทำอะไรของเธอเนี่ย
เรียบร้อย นี่แหละบูอี้ตัวจริงเสียงจริง
นี่แหละบูอี้ตัวจริง วุ่นวายมากเลยอ่ะอีกรอบก็แล้วกันนะ
ลูคัสฉันว่าท่าทางจะมีคนหิวแล้วล่ะ
ไม่ใช่ฉันหรอกนะพวกเขาต่างหากเราพวกเราหิวมากเลย
พวกเราหิวมากเลยอ่ะ ฉันจะเอาอะไรมาให้พวกนายกินดีนะ
แล้วถ้าพวกเราลอง
ฉันจะต้องโทรหาคุณหมอหน่อยแล้ว สัญญาณฉุกเฉิน พวกเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
พวกเราไม่รู้ว่าจะให้น้องแมวกินอะไรดีอะค่ะ
อ่อนสุดๆเลยล่ะ ถ้ามีชามเล็กๆบ้างไหมล่ะจ๊ะ
ค่ะนี่ค่ะ พวกเราก็อยากกินเหมือนกันนะ
พวกเราก็อยากจะกินเหมือนกันนะ
Okay. นี่จ้า นี่แหละอาหารของน้องแมว
อร่อยมากเลย
เธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอกนะ โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ
พวกเราจะต้องมาตัดเล็บให้เขากันด้วยนะ
นี่มันเล็กมากเลยอ่ะ
เรียบร้อย ถ้ามันไม่มีอะไรฉุกเฉินเนี่ยก็ไม่ต้องโทรมาหรอกนะ
แต่ว่า
ทุกคนคะ ขอความช่วยเหลือหน่อยสิคะ มาช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้เพื่อช่วยน้องแมวกันเถอะค่ะ การกดไลค์ของพวกคุณจะต้องช่วยน้องแมวได้แน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะเจ้าตัวน้อย พวกเราหิวน้ำมากเลยอะ
พวกเราหิวน้ำมากเลยอ่ะ
อ่า
รอแป๊บหนึ่งนะ ส่งมันนี่เลยนะ
เฮ้
เธอมีอะไรที่ดีกว่านี้บ้างไหมเนี่ย
Hmm. อ่า
นี่มันเหมาะกับเจ้าตัวน้อยมากเลย
สุดท้ายก็มาสักที
ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ
ฉันก็เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันด้วย
รีบเอาไปให้พวกเขาเลยล่ะ
นายทำได้ดีมากเลยล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเนอะแบบนี้มันไม่สบายเลยอะแล้วแบบนี้พวกเราจะนอนได้ยังไงกันเนี่ย
พวกเราจะต้องมีเตียงด้วยนะ นี่มันจะต้อง work แน่นอน
ไม่ต้องมาเอาของฉันเลยล่ะ
พวกเขาเนี่ยน่ารักจริงๆเลยเนาะ
ไม่เอาแบบนี้หรอก
แผนนี้จะต้อง work แน่นอน แต่ฉันว่ามันยังขาดอะไรไปอย่าง ฉันดูแล้วล่ะว่าจะต้องทำไง เจ้าตัวน้อยเตียงของพวกเธอพร้อมแล้วนะจ๊ะ
นี่มันนุ่มมากเลย ตอนนี้พวกเราจะต้องไปนอนพักกันหน่อยแล้ว
ฉันนอนไม่หลับเลยล่ะ
ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
บางทีนี่อาจจะช่วยได้ก็ได้นะ ฉันดูแล้วล่ะว่าจะต้องทำไง
นี่มันสวยมากเลย
มันจะต้อง work บ้างแน่นอน นี่ของเธอนะจ๊ะ ฉันชอบมันมากเลยล่ะ ส่วนนี้ของเธอนะ โอ้เขาหลับได้น่ารักมากเลยล่ะ ฉันจะต้องไปดูทูมซูหน่อยแล้ว
เลิกคิดไม่ได้เลยนะ นั่นมันคอมพิวเตอร์ของฉัน
โอ๊ย ก็คุณแม่บอกว่าให้แบ่งกันไง นายทำแบบนี้ตลอดเลยอะ
เยี่ยมไปเลย สุดท้ายฉันก็ได้พักสักที
กินอะไรนะ
อืม ของฉันเองล่ะ พวกเราก็อยากได้เหมือนกันนะ ฉันเริ่มจะหงุดหงิดแล้วอ่ะ
ชุดนี้เหมาะสำหรับไปงานปาร์ตี้ไหมอะเกิดอะไรขึ้น พวกเราปวดท้องมากเลยอะ
พวกเราปวดท้องมากเลยอะ ไม่นะ มันเป็นความผิดของฉันเองล่ะ
เดี๋ยวฉันจะต้องโทรหาคุณหมอหน่อยแล้ว
เร็วๆเลยล่ะ นี่มันฉุกเฉินมากเลย
มีอะไรเหรอ
พวกเขาปวดท้องมากเลยอะครับ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ
พวกเขากินอะไรเข้าไป
ก็อาหารนะคะ
มีปีกไก่ด้วยนะครับ
นายว่าไงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำตามที่ฉันบอกก็แล้วกันนะ แบบนี้แหละ จากนั้นก็แบบนี้
ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะ
พวกเรารู้สึกดีขึ้นเยอะเลยล่ะ
พวกเรารู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะลูคัสเขาเป็นห่วงมากเลยล่ะค่ะ
ฮู้ ตอนนี้ฉันก็ดีขึ้นแล้ว
เดี๋ยวฉันจะเขียนใบสั่งยาให้นะจ๊ะ นี่มันจะต้องช่วยเรื่องอาการปวดท้องได้แน่นอนจ้ะ
นี่มันอะไรกันนะคะ
ถ้าเรื่องนี้จบแล้วฉันไปก่อนนะ
หวังว่านี่มันจะพอล่ะ พวกเราไปที่ร้านขายของกันดีกว่า
แล้วน้องแมวพวกนี้ล่ะ
ก็เอาพวกเขาไปด้วยเลย
ฉันว่าอย่าเลยดีกว่านะ
ฉันดูแล้วล่ะ เจ๋งไหมล่ะ ว่าไงจ๊ะเจ้าตัวน้อย
โอเค พวกเราจะไปกันได้หรือยังอะงั้นไปกันเลย
อุ๊ปส์
กล้าดียังไงเนี่ย โทษทีนะพวกเราผิดเองแหละ โอ้ เจ้าตัวน้อย ไปก่อนได้เลยจ้า ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะ พวกเราต้องการ นี่
ไม่นะ อันนี้ดีกว่า
ไม่เอา อันนี้ตั้งหากแล้ว
อันนี้
ฉันไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า
ทุกคนชอบอันไหนมากที่สุดหรอ
แล้วอันที่สามอยู่ไหนกันนะ รีบจ่ายมาเลยนะ ทุกคน น้องแมวเขาไปไหนแล้วล่ะ บอกกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง
ถึงเวลามาทำอควาเรียมกันแล้ว
Hmm.
นี่แหละหินของพวกเรา
ช่วยพวกเราตามหาพวกเขาหน่อยนะ
ฉันว่า
อยู่ในตู้ปลางั้นเหรอ ขอบคุณมากเลยนะทุกคน แล้วอย่าทำแบบนี้อีกนะ
นี่มันหนักมากเลย ไปกันเลยดีกว่า